วิชาทักษะการขยายอาชีพระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนปฏิบัติการในการขยายธุรกิจ ในขณะดำเนินการจัดทำหรือหลังจากดำเนินการจัดทำแผนธุรกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้ทำธุรกิจควรจะต้องมีการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนควบคู่ไปด้วย เพื่อประเมินความเป็นไปได้ของแผน สิ่งที่ต้องวิเคราะห์ในแผนธุรกิจ ห้า ศักยภาพของพื้นที่ คือ หนึ่ง ศักยภาพของทรัพยากรธรรมชาติในแต่ละพื้นที่ สอง ศักยภาพของพื้นที่ตามหลักภูมิอากาศ สาม ศักยภาพของภูมิประเทศและทำเลที่ตั้งของแต่ละพื้นที่ สี่ ศักยภาพของศิลปวัฒนธรรม ห้า ศักยภาพของทรัพยากรมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ ห้า กลุ่มอาชีพใหม่ คือ หนึ่ง กลุ่มอาชีพเกษตรกรรม สอง กลุ่มอาชีพด้านอุตสาหกรรม สาม กลุ่มอาชีพด้านพาณิชยกรรม สี่ กลุ่มอาชีพด้านความคิดสร้างสรรค์ ห้า กลุ่มอาชีพด้านอำนวยการและอาชีพเฉพาะทาง ห้า ภูมิภาคหลักของโลก ได้แก่ ทวีปเอเชีย ทวีปอเมริกา ทวีปแอฟริกา ทวีปออสเตรเลีย และทวีปยุโรป การวิเคราะห์สถานการณ์ทางการตลาดโดยเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์กลยุทธ์ คือ SWOT Analysis SWOT เป็นหลักการวิเคราะห์รูปแบบหนึ่ง ใช้ในการตรวจสอบสภาพองค์กรทั้งภายในและภายนอก โดยจะทำการวิเคราะห์ข้อมูล สี่ ประการดังนี้ หนึ่ง จุดแข็ง Strengths เป็นการพิจารณาข้อดีเกี่ยวกับธุรกิจ สอง จุดอ่อน Weaknesses เป็นการพิจารณาข้อเสียหรือข้อบกพร่องที่อยู่ภายในธุรกิจ สาม โอกาส Opportunities เป็นการพิจารณาถึงข้อได้เปรียบของธุรกิจที่มีเหนือกว่าคู่แข่งขัน ซึ่งเอื้อประโยชน์ต่อการประกอบธุรกิจ สี่ อุปสรรค Threats เป็นการพิจารณาข้อเสียเปรียบ ข้อจำกัด หรือปัญหาที่อยู่นอกธุรกิจ และเป็นอุปสรรคที่มีผลกระทบต่อธุรกิจ ซึ่งไม่สามารถควบคุมได้ ตัวอย่างการวิเคราะห์ SWOT ตัวอย่างการวิเคราะห์กลยุทธ์ตามศักยภาพ ห้า ด้าน ตัวอย่างการวิเคราะห์สถานการณ์ภายในและภายนอกชุมชน ขอบคุณสำหรับการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ